อดีตที่ผ่านมาจุดที่คิดว่ามันเป็นปัญหาในการที่เข้าไปแก้ปัญหาเรื่องอุทกภัยเนี่ยมีอะไรบ้างคะแล้วปีนี้เราจะมีการอุดรูรั่วตรงนั้นยังไงบ้าง
อดีตครับมีการถอดบทเรียนก็คือหนึ่ง ทรัพยากรในมือของปภที่ไปตั้งอยู่ที่ศูนย์เขต
ค่ะ
นะครับซึ่ง น้องๆเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นเองหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเองเขาก็บอกว่า เรานำมาใช้ได้ทันท่วงทีไม่ได้ด้วยเหตุผลด้วยหนึ่งระยะทาง
ค่ะ
นะครับด้วยเหตุผลราชการที่ต้องประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติเขตพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกว่าจะเอาทรัพยากรออกมาได้ ปัจจุบันเราแก้ครับเราแก้เรื่องนั้นในฝั่งของปภหนึ่งครับท่านผู้ในการศูนย์ปภเขตสิบเอ็ดนะครับท่านรุมศักดิ์ขานุนาเนี่ย เราวางแผนวางกำลังวางจุดที่จะ วางทรัพยากรก่อนเหตุเกิดเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับซึ่งปัจจุบันเราวางแล้วเราวางเช่นทุ่งสงเราต้องการพิทักษ์ฝั่งตะวันออกเราตั้งที่เทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ นะครับซึ่งน้ำไม่ท่วมละ รับผิดชอบโซนทุ่งสงฝั่งตะวันออกและก็ถึงร่อนพิบูลนะครับในโซนฝั่งทางใต้
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ฝั่งทุ่งสงทางใต้ลงไปชะมายเอ่ยจนถึงกระปางเขาโรเราวางทรัพยากรที่เทศบาลตำบลกระปางนะครับในฝั่งตะวันตกเราไปคุยกับทางศูนย์พัฒนาชุมชนนะครับที่หนองหง
ค่ะ
ขอตั้งเป็น จุดวางกำลังอีกหนึ่งจุดรับผิดชอบตั้งแต่ทุ่งสงฝั่งตะวันตกไปถึงนาบอนและทุ่งใหญ่ ปัจจุบันทรัพยากรมาอยู่แล้วครับที่
อืม
ศูนย์รพชที่นครศรีธรรมราชพร้อมจะเอาลงมาเมื่อเกิดสถานการณ์ทันทีครับผม
ก็คือสุดท้ายแล้วการกระจายกำลังพลการกระจายทรัพยากรการช่วยเหลือก็ต้องไปในหลากหลายจุดต่อให้
ครับ
เล็กแค่ไหนก็ต้องเข้าไปก่อนเพื่อที่จะ
ต้องเข้าไปก่อนครับ
อุดรูรั่วกับการที่จะเข้าไปไม่ถึงผู้ที่ประสบภัย
ใช่ครับ